สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการตัดทรงผมที่หล่อเท่ดูดีมีสไตล์หนึ่งทรงนะครับ เป็นทรงผมออกสไตล์ดรอปคัทนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ ผมในแบบเส้นใหญ่นะครับ ผมค่อนข้างเส้นตรงแข็งนะครับ ด้านข้างอาจารย์วันดีสร้างทรงให้ตรงขึ้นเลยนะครับ ตัดแบบเปิดข้างตรงขึ้นนะครับ แต่ไม่เปิดขาวนะครับ ใช้หวีใหญ่ประคองตัดนะครับ เก็บเชื่อมเดินรอบเดียวจากขวาจบซ้ายนะครับ ขึ้นเดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ เป็นทรงผมออกสไตล์ดรอปคัทนะครับ ทรงผมประมาณนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ชมเทคนิคนะครับ ถ้าเดินหวีเดินปัตเตอร์เลียนนะครับ ตัดด้านข้างเหมือนตัดเปิดข้างนะครับ ตัดตรงขึ้นนะครับ แต่ไม่ขาวนะครับ รอบศีรษะนะครับ ประคองหวีตัดเชื่อมนะครับ ความหนาด้านข้างก็ประมาณเบอร์ 2นะครับ แต่อาจารย์วันดีใช้หวียกตัดนะครับ ใช้หวีใหญ่ประคองตัดสร้างทรงขึ้นทรง อันเดียวจบเลยนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายนะครับ การสร้างทรงก็คือการออกแบบทรงผมนะครับ ว่าเราต้องการสูงต่ำแค่ไหนนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงด้านข้างให้ตรงขึ้นเลยนะครับ เป็นแบบเปิดข้างตรงขึ้นนะครับ ไม่ตัดขาวนะครับ ผมด้านข้างจะเชื่อมลงมาหาหนวดเครานะครับ ลูกค้าไว้หนวดไว้เครานะครับ ทรงผมประมาณนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ตัดรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกันนะครับ การกันก็คือกันให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นระเบียบนั่นแหละครับ การเน้นทรงนะครับทำให้ทรงผมมองคมชัดขึ้นนะครับ ทรงผมก็จะเชื่อมกันพอดีนะครับ จากช่วงด้านข้างช่วงจอลงมาหาหนวดเครานะครับ เวลากันทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ ทรงผมก็จะเข้ารูปเข้าทรงนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ การกันก็คือกันให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นระเบียบนะครับ การเน้นทรงนะครับ ทำให้ทรงผมมองคมชัดขึ้นนะครับ ตรงจุดสถานที่ถ่ายทำคลิปนี้เป็นจุดบริการตัดผมฟรีนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงโดยประมาณนะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ อาจารย์วันดีสอนทฤษฎีบวกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ได้ตัดผมจริงทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ หลังจากกันเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์วันดีจะซอยผมเชื่อมนะครับ เก็บงานนะครับ รอบศีรษะนะครับ ใช้กรรไกรฟันปลานะครับ เช็คปลายผม ทุกช่อนะครับให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ ทำให้ผม soft ขึ้นละมุนขึ้นนะครับ มองพลิ้วขึ้นนะครับ เวลาลูกค้าไปสระผมเองก็จะออกมาเป็นทรงง่ายนะครับ เซตทรงเองดูแลเองง่ายนะครับ ขอบคุณนายแบบด้วยนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ทรงผมทรงนี้นะครับ เป็นทรงผมที่ไม่สั้นไม่ยาวนะครับ พอดีพอดีนะครับ ขอบคุณนายแบบด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ทรงผมประมาณนี้นะครับ สไตล์ดรอปคัทนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ